สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาสรุปประเด็นนะคะ ว่าจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ไหมนะคะ หากรับเงินบำนาญเป็นรายเดือนจากกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช.อยู่นะคะ ซึ่งก็จะมี ท่านนะคะบางท่านนะคะรับเงินจากกองทุนการออมแห่งชาติอยู่นะคะ และมีความสนใจจะสมัครมาตรา 40 จะสมัครได้ไหมกระทบกับเงินบำนาญที่รับรายเดือนอยู่ไหมนะคะ สำหรับกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ เราจะได้รับเงินบำนาญเป็นรายเดือนนะคะ ซึ่งเริ่มต้นที่ 600 บาทต่อเดือนนั้นนะคะ จะมีเงื่อนไขคือต้องอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ นี่คือเงื่อนไขของการรับเงินกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ ซึ่ง เราก็จะมาดูคุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะดูผู้มีสิทธิ์ต้องอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์นะคะ มีสัญชาติไทย ถ้าชนกลุ่มน้อยนะคะ ที่มีเลขประจำตัวเป็นเลข 0 หรือเลข 6 หรือเลข 7 ก็สมัครได้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูผู้ไม่มีสิทธิ์นะคะ ก็คือผู้ไม่มีสัญชาตินะคะ ซึ่งมีเลขประจำตัวแรกเป็นเลข 0 และหลักที่ 2 เป็นเลข 0 สมัครไม่ได้นะคะ ยังคงเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 39 อยู่นะคะ เป็นข้าราชการ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ คนพิการที่ไม่รับรู้สิทธิ์ได้นะคะ เมื่อเราทราบนะคะว่า ผู้ที่รับบำนาญจากกองทุนการออมแห่งชาติอายุ 60 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ผู้มีสิทธิสมัครมาตรา 40 อายุไม่เกิน 65 ปีแล้ว และเงื่อนไขผู้ไม่มีสิทธิสมัครนะคะ จะไม่เกี่ยวกับผู้รับบำนาญจากกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ ดังนั้นจากคำถามนะคะ สมัครมาตรา 40 ได้ไหม หากรับเงินบำนาญเป็นรายเดือนจากกองทุนการออมแห่งชาติ หรือเรียกสั้นๆว่ากอช.อยู่นะคะ ซึ่งก็มีการ confirm ไปยังสำนักงานประกันสังคมให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็สอบถามไปแล้วนะคะว่าหากรับเงินบำนาญเป็นรายเดือนจากกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.นะคะ ซึ่งจะต้องรับเมื่ออายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะคะ แล้วก็ต้องลาออกจากกองทุนการออมแห่งชาตินะคะ ก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ ทั้งทางเลือกที่ 1 หรือ 2 หรือ 3 นะคะ โดยไม่กระทบกับเงินบำนาญที่ได้รับจากกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.นะคะ แต่ทั้งนี้ในวันที่สมัครต้องอายุไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 หากรับเงินบำนาญจากกองทุนกอช.เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ